กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ Live National by Yamaha เราไปพบกับกิจกรรมเพื่อการเสริมสร้างการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนในสายอาชีวศึกษาของเอกชนกันค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในสายอาชีวศึกษาเอกชน ไปพบกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ ไทย Yamaha ฉลอง หกสิบ ปี ด้วยความร่วมมือกับสมาคมอาชีวศึกษาเอกชน ลงนามความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอาชีวศึกษา พร้อมส่งมอบเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์เพื่อการศึกษามูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์คุณภาพระดับโลกร่วมลงนามประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการในการสนับสนุนสื่อการเรียนการสอนแก่สมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสร้างความยั่งยืนภาคการศึกษาร่วมกับสมาคมพร้อมทั้งการเดินหน้าสนับสนุนเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ออโตเมติกขนาด สามร้อย ซีซี เพื่อการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เครื่อง รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามล้านสองแสนสี่หมื่น บาท โดยทั้งนี้ไทย Yamaha มอเตอร์มีความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจไปพร้อมกับการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทย ไม่เพียงแต่ในด้านของสิ่งแวดล้อมที่เป็นนโยบายหลักสำคัญในระดับโลกของแบรนด์ Yamaha แต่ยังรวมไปถึงการสร้างความยั่งยืนในด้านการศึกษาให้กับสถาบันการศึกษาและเยาวชนไทย ซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นจากพัฒนาการภายใต้การร่วมมือกันในระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา และบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์ยังคงเดินหน้าให้ความสำคัญกับภาคการศึกษาและเยาวชนไทยอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยความมั่นคงและยั่งยืน เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วมาพบกับช่วงที่สามของรายการกันต่อไปค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับที่ Yamaha ได้ร่วมสร้าง เยาวชนให้มีความรู้ความสามารถมากขึ้น นอกจากได้เรียนในชั้นเรียนแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมจริงกับเรานะครับซึ่งนี้ได้ได้รับการตอบรับดีจากสถาบันอาชีวะเอกชนทั่วประเทศนะครับ อันนี้วันนี้เป็นวัน ต่อสัญญา คือท่านนายกสมาคมก็ได้ให้เกียรติมาเซ็นสัญญาร่วมนะครับมีโครงการหลักๆอยู่สองสามประเด็นนะครับประเด็นแรกคือการฝึกสร้างฝีมือทางด้านรถจักรยานโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้ได้มีทักษะในการ ใช้ทักษะในการซ่อมได้อย่างจริงจังและมีการแข่งขันระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศนะครับ รายการที่สองที่น่าสนใจคือเรื่องของ Motor Challenge นะครับเป็นการ แข่งกันใช้ทักษะมาซ่อมนะฮะและใช้ทักษะความสามารถทั้งหมดเนี่ยมาประมวลรวมในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะแล้วก็มีการ ฝึกขับขี่ปลอดภัยซึ่งเราได้มีสถาบันขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยเราได้ขยายต่อยอดคือไปมีโครงการ Train the Trainer นะครับแล้วก็สถาบันที่ให้ความร่วมมือเนี่ยเราก็ไป ให้ความรู้ด้านทฤษฎีและปฏิบัติให้กับเยาวชนเนี่ยให้ประพฤติตัวที่ถูกต้องบนท้องถนนเริ่มตั้งแต่ง่ายๆแล้วตั้งแต่ใส่หมวกกันน็อกการขับขี่แล้วก็ประพฤติตัวตามกฎจราจรแล้วก็การแก้ปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนท้องถนนนะครับ แล้วก็ที่เราภาคภูมิใจคือว่าเราสามารถที่จะ พัฒนาเยาวชนด้วยในเรื่องของทักษะการแข่งขัน เราใช้รถ อาร์ สิบห้า นะครับซึ่งเป็นการเปิดเปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีความสนใจเรื่องเกมกีฬาการแข่งขันทางเรียบเนี่ยมาร่วมแข่งขันกันซึ่งตรงนี้ก็เปิดโอกาสให้เขาได้เข้าไปใช้กฎกติกาของระดับสากล นะฮะและสามารถเข้าไปใช้สนามแข่งขันที่เป็นระดับที่ระดับโลกได้อย่างเช่นที่บุรีรัมย์นะแล้วก็นครชัยศรีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการร่วมกันนะฮะที่ Yamaha ตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมานี้เราก็พยายามสร้างคนทำธุรกิจไปก็ทำการเพื่อสังคมไปด้วยก็มีความประสบประสบความได้ประสบความได้ดีนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนเยาวชนทุกท่านนะครับที่สนใจแล้วก็อยู่ในเครือข่ายของอาชีวะเอกชนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราเลยครับ ในการมอบเครื่องยนต์วันนี้นะครับเป็นรายการสำคัญ ที่จะสามารถให้ สถาบันอาชีวะเอกชนเนี่ยที่สอนเรื่อง ซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยได้สามารถสัมผัสกับรถเครื่อง สามร้อยซีซี ซึ่งนับวันเนี่ยก็จะมีการใช้งานมากขึ้นเป็นรถเครื่องของรถ automatic นะครับ ตรงนี้เราคาดหวังว่านอกจากนักศึกษาได้เรียนภาคทฤษฎีแล้วสามารถได้มีการซ่อมนะฮะซ่อมบำรุงและแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับเครื่องยนต์ได้ดีซึ่งเชื่อว่าจะตอบโจทย์สังคมได้และตัวนักศึกษาเองเนี่ยก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ครับ
พูดถึงผลดีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันมีผลประโยชน์กับ เด็กอาชีวะ หรือว่าเยาวชนไทยอย่างมหาศาลนะครับ เราต้องเข้าใจว่าเด็กอาชีวะของเราเนี่ยคือคือวัยรุ่นนะครับมาเรียนกับเราตั้งแต่อายุสิบห้าถึงอายุยี่สิบปีเพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องของความเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบขี่รถแว้นนะฮะหรืออะไรที่มันแบบพิเรนพิเรนนะครับบางทีมันก็ผิดกฎระเบียบ กติกาของสังคมเช่นการ ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกบ้างนะครับแล้วขับรถเร็วแต่งท่อหรืออะไรที่มัน ผิด กฎหมายนะครับหรือกฎจราจรต่างๆเนี่ยเราต้องยอมรับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ เด็กไทยดูใน YouTube ดูอะไรต่างๆมันได้ค่านิยมที่ผิดๆมา ทาง Yamaha เนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขับ จักรยานทางเรียบมีการแข่งขันขึ้นมาปปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า Yamaha ทำให้อาชีวะเอกชนนั้นมี เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นอย่างมากเลยครับที่จริงแล้วเรื่องของจากเรื่องเครื่องที่มอบให้เนี่ยต้องขอบคุณอย่างมากเลยเราต้องยอมรับว่า วิทยาลัยของเราเนี่ยมีประมาณสี่ร้อยกว่าแห่งนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับสอนเรื่องช่างยนต์เนี่ยประมาณประมาณสักร้อยแห่งร้อยแห่งเราต้องยอมรับว่าศักยภาพในความพร้อมที่จะซื้อเครื่องยนต์ใหม่เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้อยเมื่อค่อนข้างมีน้อยขึ้นมาก็จะไปซื้อรถเครื่องยนต์จากเซียงกงบ้างนะครับซึ่งเครื่องยนต์จากเซียงกงก็ต้องยอมรับว่าโบราณแล้วเมื่อโบราณขึ้นมาแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเด็กก็ได้รับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์มันก็เก่าไปด้วยนะครับมันก็ไม่ทันสมัยเพราะฉะนั้น Yamaha มอบเครื่องเป็นร้อยเครื่องให้มาเนี่ยแล้วก็สามารถแจกจ่ายให้กับวิทยาลัยต่างๆที่สอนเรื่องเครื่องยนต์ได้ผมว่าก็มีประโยชน์อย่างมหาศาล กับทุกวิทยาลัยโดยเฉพาะวิทยาลัยเล็กๆที่ต้องยอมรับว่า ศักยภาพในการซื้อเขาเนี่ยต้องต้องเห็นใจเขาครับอันนี้โอ้โหมีคุณประโยชน์อย่างมหาศาลเลยครับ